เว็บซอมบี้รัดเว็บสุ่มรหัสดองเพชรเริ่มต้นเพียงแค่ สิบ บาทเท่านั้น โดยมีทั้งระบบ iOS และ Android ซึ่งจะสุ่มเพชรตั้งแต่ หนึ่งพัน เพชรจนถึง ห้าพัน เพชร แถมยังมีโอกาสได้ อี เอ็กซ์ อีกด้วย ถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยผมไปสุ่มกันได้เลย
โอเคผมในที่สุดอกล่องนภาตัวสุดท้ายก็เข้าเกมมาแล้วนะสำหรับแบ็กมาเรียนะผมไอ้ผู้พำทำเพลงผมไปสุ่มกันเลยนะฮะมาเป็นตัว step ซะงั้นเลยผมสำหรับแบ็กมาเรียนะฮะตอนแรกเนี่ยผมนึกว่าจะมาเป็นตัว regen คู่กับโรบินร่างใหม่อะไรแบบนี้นะผมแต่ว่ามาเป็นตัว step แบบนี้นี่ก็ <laughs> ก็ก็ได้อยู่แต่มั้งสำหรับคนที่ชอบแบ็กมาเรียนะฮะอาจจะเอาไปทำ sup อะไรแบบนี้ด้วยนะผมแต่ต้องบอกเลยว่าตัวแบ็กมาเรียนี่ใหญ่มากเลยนะผมใหญ่จริงๆนะผมแมงมุมเนี่ยคือตัวเบ้อเริ่มเลยฮะ โอ้โหต้องรอดูนะผมเดี๋ยวผมจะลองเอาไปเล่นใน Survival ร้อยด้วยนะฮะ ว่ามันจะเป็นยังไงนะผม โอเค step ที่สี่นะผม มา แบ็กมาเรีย อืมมาด้วยถือว่าดวงดีนะแล้วก็ step ที่ห้าก็การันตีแบ็กมาเรียนะผมเรามารอดูฉากเปิดตัวดีกว่าฮะ มาเลย แบ็กมาเรียมาเป็นสายโล่สีเขียวนะฮะโอ้โห มาพร้อมกับ skill ใหญ่แมงมุมนะผม เฮ้ยไม่ใช่ตัวนี้สิ น่าจะตัวสุดท้ายเลยนะ มา แบ็กมาเรียอืม มาแล้วโอ้โหดูดิ <laughs> ตัวเบันเริ่มฮะไอแมงมุมเนี่ยตัวเบันเริ่มเลยฮะโอ้โห บอกเลยว่าใครกลัวแมงมุมนี่ขนลุกเลยเนี่ยโอ้โหทั้งเล่นเองทั้งเจอเนี่ยบอกเลยขนลุกแน่นอนฮะมันตัวใหญ่จริงๆ สุดยอด โอเคอีกหนึ่งรอบนะครับผมน่าจะการันตีเวลแปดสิบแล้วนะตอนนี้ มาครับ step ที่สองเลยนะผมมา skip โอ้โห step ที่สามต่อเลยฮะ การันตีเวลแปดสิบแน่นอนอยู่แล้วนะผมเพชรน่าจะพอเหลือสุ่มเอาเวลร้อยอยู่เนี่ย skip ไป อืมมาแล้ว แปดสิบเรียบร้อยนะผมการันตีแปดห้าแล้วนะตอนนี้ เหลืออีกไม่กี่ตัวก็จะเวลร้อยนะผม มา step ที่สี่นะ skip เอออุ้ยเท่าไหร่เนี่ยการันตีเก้าสิบแล้วดิตอนนี้ใช่ไหมอันนี้ก็เวลแปดห้าเออใช่เวลแปดห้าการันตีเวลเก้าสิบนะฮะ โอเคมาขาดอีกสามตัวเท่านั้นนะผม ก็จะเวลร้อยนะแต่ว่าน่าจะได้ตัวหนึ่งนะแล้วก็ไปสุ่มตู้อื่นเพิ่มนะฮะ โอ้โห <laughs> สุดยอดโอเค ทีเดียวจบนะฮะโอ้ยดวงดีมากเลยเนี่ย โอ้โห เอาออกออกยากอยู่นะแบบเนี้ย สามตัวเลยนะผมแม่ ใช้ได้ฮะใช้ได้ โอเคเดี๋ยวไปดูใน Survival ร้อยกันดีกว่านะผมว่าแบ็กมาเรียเนี่ยจะเป็นยังไงนะผมโอเคไปดูกันเลยครับ มามาอยู่กันที่ Survival ร้อยผมโอ้โหเป็นไง น่ารักไหมฮะ <laughs> ไอ้เจ้าแมงมุมข้างล่างเนี่ย โอ้ดูดิ ตัวมันเริ่มเลยอะเอาต่อยอะไรมองไม่เห็นแล้วเนี่ย โอ้ ขามันเริ่มเลยฮะนี่ skill สร้างใยใช่ไหมฮะเอาถ้าศัตรูมาตีศัตรูก็จะติดสถานะใหม่ใช่ไหม สถานะใยนะผมคล้ายๆอารมณ์เอ่อสถานะฝันปะ แต่ตัวก็จะโดนขึงเหมือนกันเลยนะท่าเดียวกันเลย อืมแล้วก็ skill เมื่อกี้เป็น skill ดึงใช่ไหมแต่ว่า ศัตรูมันตายง่ายไปหน่อยนะฮะ โอ้ตัวใหญ่จริงว่ะมันเล่นลำบากอยู่นะ ดีนะที่มันเป็นสายโล่อะเราคิดดูดิแบ็คบาเรียไปสายวิ่งเนี่ย <laughs> มันจะลำบากขนาดไหนอะเออ ต้องใส่ความเคยชินหน่อยนะเล่นบ่อยๆแล้วจะเล่นได้อยู่นะเนี่ย สายโล่ก็จะดีหน่อยนะอยู่ได้หลายธงไงไม่ต้องเดินไปไหนมากไม่เวียนหัวตายเลย โอ้นี่สร้างใหญ่มาแล้วนะ ยิงไม่เข้ายิงไม่เข้า อ่า นี่ไงนี่ไงใหญ่ก็กว้างอยู่นะผมอาณาเขต อืมใช้ได้เลยนะ ลองดู skill นี้ดึง แต่ว่าศัตรูตายง่ายไปหน่อยนะผม อืมโอเคน่าจะประมาณนี้เดี๋ยวลองไปดูใน gameplay แล้วกันนะผมว่ามันจะเป็นยังไงนะก็วันนี้ขอตัวลาไปนะครับสวัสดีครับ
สำหรับใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มเกม One Piece Bounty Rush นะผมกลุ่มนี้เนี่ยเป็นกลุ่มพูดคุยแล้วก็ซื้อขายแลกเปลี่ยน ไอ ดี นะฮะถ้าใครยังไม่ได้เข้าเนี่ยสามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะผมแล้วถ้าใครอยากซื้อขายผ่านกลางปลอดภัยเนี่ยต้องแอดเอกเท่านั้นเลยนะผมสามารถทักแอดเอกไปได้เลยนะฮะรับรองว่าปลอดภัยแน่นอนนะผม